เดี๋ยวมันกินตอนโดนเรามาจาก ตีไก่แห้ง
มันย้อนมั้ง
ฮะ
มันย้อน มันเลียนย้อนมาพอดี
ฮะ
พอจังหวะเกียร์มันตึงก็ตึกเลยล่ะ
กออีก
โอ้ตัวงามอยู่
เออว่าขี้ โอ้ยกอขี้ได้ปะ
ได้ก็มอง
เอีย
งานอยู่
เป็นไง โอ้ สุมานนะ แห้งแล้วนะครับ โอ้ คนหลายรถจอดหอทางหน้าได้แล้ว หลายโพด กลับบ่ จะนั่งไหน จะนั่งไหนแต่ตรงนี้จะขึ้นข้างบน
ขึ้นเลย
เพราะว่าน้าเพชรแกไม่เข้าพรุ่งนี้ถามแล้ว ผมอยู่ดึกๆผมไม่สว่างหรอก
ไม่สว่างหรอก
ผมมาเฝ้าผมเรื่อยๆเพิ่นตกแล้วแล้วต้องลง ผมมาเฝ้าดอก โอ้เพิ่นจะปากแตกแท้เนาะ นะครับ นั่งน้ำเลย เอาเลยครับผม ตีได้ตีได้ผมเฝ้าผมอยู่ดึกๆครับ หน้าตีไปก่อนเลย เรียนเด่นได้วันนี้ อ่ะ ได้อยู่ โอ้ขวางละงางละงาง
ปนิน
ประดิน โอ้โหบนเดเล่ มันเกี่ยวเป็นไง เกี่ยวของตัวเองนี่แหละ วายคุณหนักแท้วะ เอาอีกแล้วนี่ จะวัดตอนไหนอ่ะ
เล่นอยู่เล่นกัน
เมมมันจะเต็มแล้วเนี่ย
หมวกกันน็อกนี่ ตักน้ำอาบได้ปะวะ
โอ้ย
อ้าว
พ่อโคตรสุด
ทุนนะครับ ปากสีก
อยู่ว่ะ โอ้ยหลุดโอ้ย
ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่หลุดเลย
ต้องใหญ่สิมันหลุดเหรอ
โอ้ยห่าเอ้ย พ่อ ไปแล้วว่ะ เหมือนกันเหรอมั่ง
ผมมันหวานนะ ไม่รู้ว่าอะไร
มันนั่นแหละนวลจันทร์นั่นแหละ เอาใกล้ๆแล้วเรียกนะ ใกล้ยัง
ติดอะไรวะ
ปล่อยมันก่อนถ้ามันติดปล่อยมันก่อนเดี๋ยวมันก็ดึงออก
เอ๊ะ
ออกยัง
ยัง
ปล่อยมันไปก่อนนิดนึง
อยู่นะ
มันอยู่เดี๋ยวมันก็ออก ใจเย็น
โอ้ก้อนหินก้อนนี้แทนเนาะ ก้อนหินก้อนนี้แหละ
ต้องไปวางคันต้องวางคันจับไว้ก่อนเกี่ยวสายหย่อนๆไว้อะ
ฮะ
เดี๋ยวมันก็ออก
เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นกัน เอาพวกนี้ขึ้นกัน
กลัวแต่มันจะไปพันในพวกที่อยู่ที่เหลือน่ะ
นี่แหละ
ตรงกลางด้วย น่ะพันแล้วมั้ง
เนี่ย เกี่ยวกับคันนี้
เรียบร้อย
โอ้ย
พันเยอะเลยแหละดูไปแล้ว หลุดแล้วยัง
ยัง เนี่ยสองคันนี้เกี่ยวกัน แค่สามคัน
ปล่อยให้ทั้งสามเลย แล้วก็เล่นตัวที่มันอยู่ที่ปลาอยู่ก่อน ปล่อยทั้งสามเลย
เอาพวกนี้ขึ้นกัน โอ้ยก้อนหินก้อนนี้ไหม ห่วยเยาวาเลย ของกันหลายคัน โอ้ยสี่คัน
ปลากินนั่นแหละตอนน่าจะนวลจันทร์นั่นแหละกันนั่นแหละ
ยังไม่ได้ดึงเลยนะ มันเกี่ยวกันก่อน แต่ว่าปลายังตึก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 อยู่
ปล่อยมันย้อนมาจักหน่อย แล้วก็ดึงออก
ขั้นใดขั้นใดละติดปลา
ขั้นที่อ้ายยกกันแหละขั้นที่อยู่ตรงนึงกันแหละ
ขั้นไหนวะ
ขั้นกลาง
มันมีกลางอยู่สองขั้นนะ ขั้นนี้บ่วะ โมแมน หรืออาจจะแมน
คันกลางคันกลาง รุดหรอวะรุดยัง ได้คันนั้นนะพี่ปล่อยสายดิพีเอนายคันอยู่ซ้าย
ปล่อยมาแล้วปล่อยมาหมดแล้ว
ฮะ
ปล่อยออกมาหมดแล้ว
ปลาอยู่ป่ะ
อยู่ครับอยู่
มันนั่นแหละคันนั้นแหละอุ้ยโยกอีกแล้ว
ปล่อยยัง
โอ้
กระมัง
อายเด้ถือตัวตักออกมานี่ปลาดุกรัสเซีย ปลากระมังใหญ่ปลากระมังใหญ่
ก็เล่นเกี่ยวกันสี่คันอ่ะ <laughs> ดึงมาไหมล่ะ
เราก็ลุ้นจนพ่อมันดีดอย่างนี้ได้พ่อตีคันกึกกึกกึก
นี่นะโอ้ได้อยู่ได้อยู่ นี่นะ
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ กระมังใหญ่
ได้
เนี่ย2 ตัวโล
2 ตัวโล
นะ
เดี๋ยวเราคิดว่า 7-8 โล
โอ้มันเกี่ยวกันสี่คันอ่ะ คิดแล้วว่ามัน ได้อยู่ได้อยู่ นี่มันกินตอนโดนเรามาจาก ตีไก่แห้ง
มันย้อนมั้ง
ฮะ
มันย้อน มันย้อนมาพอดี
ฮะ
เพราะจังหวะเดี๋ยวมันตึงกับตึกเลยล่ะ
กออีก
ขวา โอ้ตัวงามอยู่
เออว่าขี้ โอ้ยกอขี้ ได้ปะ
ได้ก็มอง
เอีย
งานอยู่
เป็นไง โอ้ สิมันนะ ว่ากด กระมังแล้วนี่ มันก็มักแล่นดอกไส้เลยวะ
ถนัดซ้ายถนัดขวามั้ง ซ้ายมือเขา
ฮะ
มันหันหน้าเขามันเดินขวามือมันเน้นซ้ายขวาขา
แม่นดีๆว่ะ
กำลังแบบเพิ่น
หางแดงว่ะโอ้มั่งอีหลี โอ้ยมั่ง <laughs> กำมังกำมัง
กำลังบ่โพดเลย
ได้ใส่นี่ก็ แล้วแรงแล้ว แม่นดีๆว่ะ แม่นดีๆแม่นดีๆ ป่ามันอยู่ไกล ข่อยมาตีไกลๆว่างั้นบ่แตะเลย อยู่ไกลอีหลีวะอยู่หม้องเขาบอมไว้ นะ ได้เวลากลับแล้วคนท้องมาแล้ว ปลาบ่ค่อยเข้าเนาะมื้อนี้นะ ว่าสิมาเอากะมังเลยว่าคนหลาย เหยื่อหลาย เหยื่อหลากหลายโพด คนหลายโพด ก็เลยบ่เข้า เขาเจ้ามาตกปลาหลายโพด มาผิดมื้อนะครับ ปกติสิมาวัน เดี๋ยววันจันทร์ วันเสาร์ไปหาวันจันทร์เนาะ ได้พอกินนี่ละ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้กันนะ เดี๋ยวมาใหม่